สวัสดีจ้า <laughs> พบกับบ่าวเคนอีกแล้ว
<laughs> แม่นวะ
FC ขอมา FC คือฮอดยายเคนบ่เห็นยายเคนเลย
สวัสดีจ้าพี่น้อง เปิดภาพด้วยยายเคนมาช่วยล้างเห็ดมือนี่มาแม่นพี่น้องฝนตก เก็บเห็ดแล้วค่ะ ฝนเทลงมาได้ลบฝนก่อนจังมาได้พากันเปียกจ้ะมาถึงก็เลยฟ้าวเปลี่ยนผ้า โอเคเพิ่นก็เลยโอ้มือนี่เป็นยายเคนก็น่าคุณนะ
คือว่า
คือแล้วฮะมาถ่ายรูปดู
<laughs>
หนึ่งสองบ่เอาสองนิ้วนี่ หนึ่งสองแชะแชะ มือนี่ยายเคนพาพี่น้องมาล้างเห็ดทำเมนูเที่ยง
ไปเลยๆฝนตกท่วมน้ำท่วมปลายพญาแล้วเนาะ
คลายเครียดคลายเครียดพี่น้องเห็นเครียดกับ โรคภัยไข้เจ็บอยู่ช่วงนี้
ก็เห็นยายเคนย่านบ่ค่อยออกมายะโควิด
พอละบ่อยากพอเลยยาย เอาอีกจักสองสามดอก
อันนี้น้ำก็
ล้นตะกร้า
เราละลายน้ำเกลือแล้วเด้อ
แล้วก็เอาเห็ดลงมาแช่
เราก็เห็ดลงมาแช่เพราะว่าน้ำเกลือจะทำให้ล้างง่าย ก็ได้ความรู้จาก FC ดอกสวยๆ
ล้างเลยจ้ะ ลูบๆเลย โชคดีแต่ว่ามันยังบานแข็งเนาะ
จ้า
พี่น้องบอกมือวันที่12เด้อบอกเคนเด้อไม่ 13เด้อลงมือลงเวน
<laughs> หลงมือหลงวิน
กับพี่น้องว่าคือปล่อยให้มันเทาโอ้ยพี่น้องเอ้ย เลาะหอบเลยแต่มันบ่เจอบ่อนที่มันออกนี่ฮะเนาะ
เจอ บางทีเพื่อนก็ออกแบบ บ่ได้ เห็นชัดมากเป็นอยู่ในกองทาง
บ่ได้ออกที่โล่งแจ้งแบบนี้แม่น
ต้องหา
บางทีบ่เห็นเลยก็เป็นไปได้บางทีเดินผ่านได้กลิ่นได้กลิ่นเห็ดบานเห็ดเน่า แล้วก็ตามกลิ่นไปก็ไปเจออยู่ใต้กองกิ่งก้านปลามันเน่าเนาะ
ต้องหาอีหลีเลยแหละจึงเจอ
หรือไม่งั้นก็เราเอาแบบว่าเราเคยเจอตรงไหนเราก็เดินไปหาตรงนั้น
แต่ละปีเนาะ
แต่ละปี
เราจะจำไว้ว่าแถวไหนเคยออกเพราะว่าเห็ดจะออก ที่เดิม
แม่นจ้ะ
ออกที่เดิมทุกปี
และโตเร็วมากเห็ดปวกนี่ค่ะเหมือนมือนี้ออกมืออื่นบานเลย เจ้าติ๊กกับเบาเคนก็หาได้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่หาได้หอบแต่ละมือแต่มันบ่เจอจ้ะคือตัวนี้ค่ะเมื่อวานบ่ได้ไปแปลงนี่ค่ะพอไปมือนี่อ้าว
หา หมาน
บานแล้ว
เขาเรียกว่าหมาน บ่หมานบ่เจอได้อยู่ในกองก้าน
แม่น
หกๆแบบนี้
โอเคจ้ะเอาไปแช่น้ำสองต่อเลย
ไม่ได้ของแซ่บอีกแล้ว
สติ๊กบ่มักล่างเห็ดปวกนี่พี่น้องสติ๊กแพ้มือสติ๊กเปื่อย จักเป็นหยัง มันคันบัดเดี๋ยวมันสิคันในยิบยิบนิ้วมือนี่
แช่น้ำนาน
แต่อาจจะเป็นบางคนบางคนก็บ่แพ้จ้ะ
แช่น้ำบ่เคนน้องอันดาน้องอิ๋วน่ะบ่เป็น
ป้าน้องอิ๋วอ๋อน้องอิ๋วบ่เป็น
น้องอิ๋วบ่เป็นบ่เป็น
มันจะดอกใหญ่ๆ
โอ้
ดอกใหญ่ๆ
ได้ของแซ่บนมเคี่ยวอีกแล้วมื้อนี้
เอาสองดอกมาอ้างพี่น้อง สวยมากเลยจะดอกใหญ่ๆจ้ะ
สวยดี ดอกใหญ่
ต้นตะกร้าเดี๋ยวสติ๊กถ่ายพี่น้องเบิ่งเจ้าหน่อยสติ๊กก็สิไปซอยยายลายล่างเลยเด้อจ้ะ
โอ้บ่เลี้ยวง่ายเด้อ
เพราะว่าบ่เลี้ยวง่ายดอก ดอกใหญ่ดีได้พี่น้องบ่ได้คือเห็ดปวก บ้านเฮาเนาะ เห็ดปวกอีสานบ้านเฮาค่ะ ดอกท่ออย่างนี้ อันนี้ค่ะว้าย
เบิ่งจากขา
สะใจ
ขาเพิ่น
แต่บานแบบนี้ราคาชอบเป็นหนอนด้วยจ้ะ ถ้าดอกตุ่มๆมันยังเสี่ยงเป็นเลย
มักขนาด
เห็ดกับ
เพิ่นแซ่บ
หนอนนี่เนาะ หนอนเห็ดคู่กันเลยกับดอกเห็ดนี่
หวาน หนูอีกหนูกระแตกระรอกก็ชอบ ดานแบบเนี้ยเพิ่น ได้กินแล้วเพิ่นมากัดกินแหละ
แม่นมันหวานจ้ะ
หวาน
เห็นบอกบางปีเหลือแต่ขา
เนี่ยจะขาไว้ให้
นี่ฝนก็ยังตกอยู่เลยจ้ะนี่บรรยากาศ
ฝนยังปลอยๆอยู่เลยจ้า
เมื่อคืนนี้ลมเบิดคืนเลย ปุ๊ลมจนไอ้นั่นข้างไอ้
ข้างไอ้เสาวรส
เสาวรสจนล้ม เดี๋ยวบอกเคนไปแปลงให้หน่อยเด้อ
จ้า ฝนหยุดก่อน
เด็กๆบ่อยู่เด้อจ้ะพี่น้องน้องอิ๋วน้องอันดาไปบ้านแม่น้องเจ้านายหรือไปบ้านป้าตุ๋มเพิ่น
ไปหาเห็ดทางพุ้น
ไปหาเห็ดทางพุ่นคือกันจ้ะ
ทางพุ้นก็เห็ดหลาย โอเคครับพี่
แต่ออกบ่บูถ้าออกพี่น้องก็จะได้เห็นคลิปน้องอิ๋วเนาะ
<laughs> กับช่วงนี้กับ น้องอิ๋วก็ทำต้นไม้เนาะ
จ้า
ทำต้นไม้
แต่น้องอิ๋วช่วงนี้ปิดรับออเดอร์เลย
ครับแต่
ต้องรอแม่น้องเจ้านายว่างอีกทีโอเคสาวติ๊กหัน
พอมีเวลาเฮ็ดครับ
บ่มีเวลา
แต่ก็นั่นแหละติดตามน้องอิ๋วไว้น้องอิ๋วจะแจ้งข่าวเรื่อยๆว่าเมื่อใดเปิดรับ ก็สิรับเรื่อยๆเป็นชุดเป็นล็อต
เป็นมือๆไปนะเนาะ
เป็นมือๆจ้า
ให้รับคู่มือย่านส่งบ่ทันจ้ะ
ติดตามไว้ตลอดเลยพี่น้อง
ไปติดตามช่องน้องอิ๋วเด้อน้องอิ๋วชนทิชาผู้ใดยังบ่ได้ไปติดตามเด้อจ้ะ ใครอยากสนใจต้นไม้ต้องไปหาน้องอิ๋วเด้อบัดนี้เด้อ
เพราะว่าบางทีต้นเบาเคนก็หามาแบบนี้ก็รอน้องอิ๋วโพสต์
ให้น้องอิ๋ว
น้องอิ๋วโพสต์น้องอิ๋วแจ้งข่าวก็
พี่น้องก็เตรียมไปสั่งในน้องอิ๋วเลย
กดเร็วๆเลยพี่น้อง เพราะว่า คนสั่งหลาย
หมดแล้วหมดเลยคือน้องอิ๋วว่ามันบ่เบิดดอกจ้ะ
หมดแล้วหมดเลย มันบ่หมดแต่
ปิดรับออเดอร์
ครับ
มันสิส่งบ่ไหว
ส่งบ่ไหวส่งบ่ทัน
อ่ะโอเค เดี๋ยวสติ๊กจะไปช่วยเบาเคนล่างก่อนจ้ะ
เดี๋ยวสิบ่ได้กินง่าย
เมนเพราะว่ายังอีกเยอะเลยกับตะกร้าใบใหญ่ของเรา
<laughs> มาเด้
เต็มตะกร้าเลย
อ มาล้างเห็ดแล้วก็พายทิพข้าวมาพร้อมเด้อพี่น้อง
กำลังล้างนี่เฝ้ามา
กำลังลาเฝ้ามาเด้อ
ยายสวยเนาะมือนี้ละ
ยายเคนกินหมดเด้อ
<laughs> ได้เห็นมีแนวคิดแซ่บๆนี่ยายโผล่ตลอดเนาะ
<laughs>
พยายามไปหายามเอ็ดเวียกนี่บ่ค่อยเห็นเด้อยายเนี่ยพี่น้องเด้อฮะ
ขึ้นบ่ สีชมพูนี่ใส่ขึ้นบ่
ขึ้นเลย แต่ว่ากล้ามใหญ่ไปยายเอ้ย <laughs> ยายออกกำลังไหลเด้อ
<laughs>
กล้ามยายเป็นมัดๆเลย <laughs> ถ้ายังหัวนะพี่น้องเนาะเออเนาะสีเข้ากับอันเลยโอ้ขาวเจ้าเลย ขายายสีขาวสำไหนเนาะ หัวไหล่ยายขาวขาว อย่าก้มหลายเด้อสิเห็นนมน้อย อ่ะโอเคจ้าเดี๋ยวสาวติ๊กไปช่วยยายเคนล้างเห็ดก่อนเด้อจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า
ได้สองกะมัง
กะมังนี้สาวติ๊กจะเอาไว้นึ่ง ส่วนกะมังนี้จะเอาไว้แกง แต่มื้อนี้เป็นเมนูแกงจ้ะ เพราะว่ามันจะเข้ากับบรรยากาศฝนดินดิน
มือจนเปื่อย
มือจนเปื่อยนะยายเนาะ
มือจนเหี่ยว
มือจนเหี่ยว
ไปเอาเข้าครัวกัน
ไปจ้า มาพี่น้องแกงจ้ะบัดนี้ ใส่ลงไปทั้งดอกเลย เดี๋ยวมันกระยุบ ก่อนหน้าสาวติ๊กใส่ น้ำปลาร้ากับพริกเลยเด้อจ้ะ แกงเห็ดบ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อจ้ะ เพราะว่าเห็ด จะมีอมน้ำเนาะ
น้ำออกมาเนาะเพราะว่า เราล้าง
เดี๋ยวน้ำจะออกมา เดี๋ยวให้ยายเคนเราเรียงให้เรียบร้อยใส่ลงไปในหม้อเดี๋ยวเห็ดยุบแล้วก็มาใส่มื้อนี้สิแกงใส่ผักกระแยง มื้อนี้เราบ่ใส่ส้มเนาะเพราะว่าแกงเห็ดปวกเอารสชาติของหวานนะบอกเคนเนาะ
จ้า
ถ้าเป็นเห็ดละโงกเห็ด ผึ้งเห็ดอีหยังแบบนั้นเราค่อยใส่ส้มจ้ะส่วนเห็ดปวกเราจะไม่ใส่จ้ะ อ่ะเรียงลงไปเราเห็ดยุบเดี๋ยวค่อยมาใส่กันจ้าผักกระแยง หมักกระบอกคั่วพี่น้อง ผักกระแยงตอนนี้หม้อสติ๊กเริ่มเดือดละ ไปเอาผักกระแยงไปใส่ไปเห็ดเริ่มยุบแล้วจ้ะ ผักกระแยงที่เอามาจากบ้านที่สติ๊ก ตัดรากไว้ปลูกส่วนยอดเราก็เก็บไว้จ้ะไว้ใส่แกงใส่อ่อม ฝนพี่น้องเอ้ย คือสิบ่เศร้าละมื้อนี้สติ๊กให้อยากไปเลาะอีกอยู่นี่ยานเฮ็ดบานของมื้อนี้ค่ะถ้าเฮาบ่ไปอีกยามมันโรย แค่มันบานเน่าเบิดจ้ะ แต่ทำไงได้บรรยากาศแบบนี้ มันสิไปใส่บ่ได้จ้ะนี่ เรียบร้อยเมนูโอ้ โทรศัพท์สติ๊กเป็นฝ้า
เรียบร้อยแล้วแกงเห็ด
ตักออกใส่ถ้วยจ้ะ
แป๊บเดียวแกงเห็ด เมนูแซ่บๆอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาชิม รสชาตินำกัน มาจ้าแซ่บๆนำกันโอ้ยแกงเห็ด อันนี้อย่างก้อยปลาหมึก
ก้อยปลาหมึกแต่มื้อเช้านี่หมึกหนึ่งตัว
หมากกระบกไข่ข้าวก็มีโอ้มีแต่เมนูแซ่บๆ
ไข่ข้าวไข่ตัว ซื้อมาแต่บ้านจะแพงละ100
ไข่ลูกอะไรเนาะ
แซ่บๆจ้า เราแกงเห็ด
มันร้อนๆ
น้องอยู่ใกล้ๆอยากว่ากินน้ำเด้วะ
มาเด้อมากินในยาคีนเนี่ย
<laughs>
โอ้ยแซ่บขนาดหอมผักชีแยงพร้อม
อันนั้นน่ะเดี๋ยวสาวติ๊กจะหนึ่งจ้ะกินแล้วก็ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งก็จะหามุมตั้งกล้องถ่ายนำกัน ก็ได้จ้ะว่าสินั่ง
ฝนมันตกข้างนอก
ข้างนอกกับฝนกล้องเฮาสิเปียกมุมนี้ผัดเอาขากล้องมาเลยถ่ายไปมืดตึ๊บสาวติ๊กก็แล้วถ่ายให้ยายเคนกินให้พี่น้องเบิ่งเอา
โอ้ยหวานครับขนาด
ยั่วๆพี่น้อง
หวานกรอบ ขาเพิ่นกรุบๆเลย
ฮ้อนเด้อจ้า
ฮ้อน
เห็นว่าอากาศฝนรินๆหนาวๆกับพอได้เสดิร์ดเด้อจ้าถึง น้ำแกงฮ้อนๆก็ได้
อืม
สดเลย หอมหวานไหมเนี่ย น้ำหวานหวาน น้ำเห็ดเด้อจ้ะตอนแรกของเฮาแทบสิบ่มีน้ำในหม้อเห็นบ่มันออกมา
หวาน แซ่บ
เพราะฉะนั้นขั้นตอนการแกงเห็ดทุกชนิดอย่าใส่น้ำเยอะ
ใส่น้ำเยอะ กับอย่าให้เค็ม
แกงหอยอย่าให้เผ็ดแกงเห็ดอย่าให้เค็ม
เพิ่นว่า เพิ่นแบบ
แม่นจ้า
แต่ก็แม่นความมีดีเด้อ แห้งเผ็ดแห้งจูบแห้งเผ็ดหอย
แซ่บ
อ้าย
เข้ากับ
ชื่นใจ
บรรยากาศฝนรินริน
คนหมาน ได้กินแกงเห็ด มาเด้อครับผู้ใดอยาก
ถ้าบ่ติดว่าฝนแบบนี้แต่ย่านมืดมาอีกเลยพี่น้องน้ำก็มาจ้ะ
เอาน้ำมา
ดำแดงมาแล้ว
<laughs> น้ำแดงมาแล้ว
มันสิไปยกได้อยู่บ่บัดนี้ตอนนี้ให้ซื้อสะดุ้งมาใหม่แต่บ้านกับบ้านเมื่อกี้นี้ เอาตาห่างๆมาเลยมือเมื่อกี้นี้
ยังไม่ได้ลองเลย
เป็นไหนแท้
ถ้าฝนบ่ตกก็สิไปหาอีกอยู่เฮ็ดนี่
ชาวที่ยังอยาก
กลัวเพิ่
บ่โรย
นบานแบบนี้แหละ
มือนี่มันสิบานแข็ง
เพราะว่า แม่งครับ
ถ้าจากมื้อนี้เป็นมื้ออื่นน่ะมันจะโรย โดนฝนเป็นแห้งเต็ก แห้งโรยเร็ว
หาคู่มือพี่น้องติดที่ฝนนำแล้วก็
บ่ได้อยากตั้งใจเฮ็ดบานเด้อพี่น้องเฮาหายมันบ่เจอเนาะ
ติดที่เขาหาบ่เจอ
แม่นจ้ะถ้าเจอโอ้ยวงเล็บบ่อยากให้บานเลยจ้ะอยากได้แต่ตุ้มๆพี่น้องว่าทำไมปล่อยให้บานเพิ่นว่า บ่ได้ปล่อยพี่น้องมันหาบ่เจอ คนก็หาหลายอยู่เด้นี่เนาะบ่ได้มีแต่บ่าวเคนสาวติ๊กจ้ะเพิ่นขับรถหาอยู่
แม่นครับ ค้นหาอยู่
แต่มันก็นั่นแหละ
หมันไผมันมัน
มันบ่เจอ
มันไผมันมัน
บวกกับเห็ดอยู่เนี่ยมันมักเกิดน้ำกองกิ่งก้านทางเนาะมันอาจจะทับถมมันมองบ่ค่อยเห็นจ้ะ
ครับ แม่น
ประชันชิดอีหลีผู้ใดจึงเห็น โอเคจ้ะ ยายเคนอย่าอ้างพี่น้องหลาย พอหอมปากหอมคอสำนี้แหละเนาะ
แห้งกินแห้งแซ่บ อีกสักดอกก่อน
อีกจักดอกอีกจักดอกจักคำ
จักคำ แกงเห็ดร้อนๆกับอากาศเย็นๆ
อ้ำ แซ่บ
แซ่บ หวานหวานแซ่บมากเลย มีกำมังนึงเอาไปนึ่งแช่ฟิตไว้แม่ก็นึ่ง จ้ำแจ่ว
แม่นจ้ะ
ทำน้ำจิ้มส้มๆโอ้ยเปรี้ยวๆแซ่บครับ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจให้บ่าวเคนกับสาวติ๊กและยายเคนหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า
<laughs>
คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ยายเคนสิมาแต่ยามกินเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ต่อต่อ